เปรียบเทียบระหว่าง DJI Osmo Action ห้า Pro เจอกับ GoPro Hero 13 Black นะฮะ ดูกันออกไหมครับว่าอันไหนเป็นกล้องไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับ
ผมสวัสดีครับ nine เนอร์นะครับ วันนี้นายจะมาเปรียบเทียบระหว่างกล้องที่เรียกว่าแบบดุเดือดสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ระหว่าง สอง แบรนด์นี้นะ DJI Action ห้า Pro นะครับ แล้วก็ GoPro Hero 13 Black นะครับ ก็ในคลิปของนายซะส่วนใหญ่ในช่องนี้ก็จะเป็นการเอาออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวนะ วันนี้ก็เลยอาจจะแบบมาเปรียบเทียบกับพวกมอเตอร์ไซค์ซะมากหน่อยนะ ก็จะใช้มอเตอร์ไซค์แล้วกันเป็นตัวช่วยในการ ทดลองประสิทธิภาพของกล้องนะครับ
เอาละครับ นี่ก็เป็นการเริ่มการทดสอบแล้วนะครับ กล้องทั้ง สอง ตัวนะ ผมจะให้ทาง DJI Osmo Action ห้า อยู่ทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ GoPro Hero Black สิบสาม นะครับ อยู่ทางขวามือนะ ถ่ายด้วยความละเอียดที่ สี่ เค หกสิบ เฟรมทั้งคู่เลยนะครับ เปิดกันสั่นแบบเริ่มต้นนะครับ ของ DJI เรียกว่า Rocksteady นะครับ ส่วนของทาง GoPro เรียกว่า Hyper Smooth โหมดสีที่ใช้ถ่ายจะเป็น normal แปด บิตทั้งคู่เลยนะครับ แต่กล้องทั้ง สอง ตัวสามารถถ่ายได้ถึง สิบ บิตเลยทีเดียว ตัวกล้องนะครับผมเอามาติดที่ตัวจับแฮนด์ของ Honda ซี ที หนึ่งสองห้า นะครับ ใครที่รู้จักรถรุ่นนี้ดีก็จะรู้ว่าตัวแฮนด์เนี่ยจะมีความสะท้านที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์และท้องถนนมากที่เราวิ่งอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับ ภาพที่ได้เห็นนะครับก็จะเป็นภาพที่ใช้ระบบกันสั่นนะทั้งคู่ก็ทำได้ดีเยี่ยมนะครับในความคิดของผมนะ ต่อมาก็จะเป็นการ test แบบย้อนแสงนะครับ สังเกตได้ว่าพระอาทิตย์เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของเราเลยนะครับ ด้านซ้ายจะเป็น DJI Osmo Action ห้า นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น GoPro Hero Black ผมรู้สึกว่าทาง DJI Action ห้า นะครับ สีสันของภาพจะมีความสดใส แล้วก็ในเรื่องของเงาเนี่ยจะมีการเปิดสว่างมากกว่าของทาง GoPro นะครับ จังหวะของการขี่เข้าไปในโซนในร่มนะครับเป็นเงา ก็มาดูว่าเออระหว่างที่เราขี่เข้าเงาหรือว่าออกแดดเนี่ย การปรับสภาพแสงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูจากในภาพได้เลยครับ โทนสีของกล้องทั้งสองตัวแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ของทาง DJI Action Osmo ห้า Pro เนี่ยจะออกสีโทนเย็นกว่านะครับ ส่วนทาง GoPro Hero Black สิบสาม จะติดเป็นโทนอุ่นมากกว่า ดังนั้นใครชอบสไตล์ไหน สีไหนก็ตัดสินใจได้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการทดสอบเวลากลางคืนกันบ้าง ว่าประสิทธิภาพของกล้องทั้งสองตัวจะเป็นยังไงกันบ้าง
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Impact Speed Park นะครับ ก็เอามา test กล้องช่วงเวลากลางคืนนะครับ แล้วก็ใช้ขับกับโกคาร์ทนะ เพราะว่าโกคาร์ทเขาก็จะแบบว่ามี ความเร็วแล้วก็แบบสั่นๆนะครับก็วันนี้ฮะผมเอา GoPro กับ Action ห้า นะครับ มา test กับเพื่อนผมนะฮะนี่ฮะคุณปังปอนอัคราวุฒิ
มาเป็นตัว test ให้ครับวันนี้
เราย้ายมุมนิดนึงครับแฟร์มาโอเค ตรงนี้นะ
นี่ฮะสวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
ก็ ปังปอนก็เป็นนักแข่งนะครับ แล้วก็เรื่องกล้อง Action Cam จริงๆก็แบบเหมือนติดรถอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช้ประจำอยู่แล้วดีกว่าในเวลาที่เรามาเล่นโกคาร์ทกันแบบนี้
เออแต่ อืมหรือหรือไม่ก็รวมถึงรถแข่งด้วย ก็ติดเพื่อที่จะดูแบบการขับอะไรเงี้ยใช่ไหมทีนี้เนี่ยวันนี้ผมมามีสองแบรนด์มาครับ
ใช่ครับผม อ่า
ก็คือของ GoPro กับ DJI นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่า
ครับผม
ระหว่างที่เราขับโกคาร์ทเนี่ย คุณภาพไฟล์ตอนกลางคืน แล้วก็เรื่องระบบกันสั่น
อืม
จะเป็นยังไงนะครับ
จริง ๆสำหรับโกคาร์ทนี่ค่อนข้างเห็นผลทุกอย่างเลยนะ ว่าเรื่องของระบบจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
เดี๋ยวเราลองไป test กันดูดีกว่า
เพราะจริงๆปังปอนใช้ของค่ายไหนอยู่ พูดได้
GoPro ครับ จริงๆ
<laughs>
ต้องบอกว่าคือประจำที่ใช้อยู่แล้วในการมาซ้อมโกคาร์ทหรือว่าไปซ้อมรถยนต์หรือไม่ไม่เว้นแต่การแข่งขันเนี่ยก็ใช้ตัว
เออ
GoPro
GoPro เนาะงั้นวันนี้ผมจะให้ DJI คุณไปใช้เออ
ได้เลยครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าได้ยินชื่อเสียงเขามานานมากแล้วกับ DJI เนี่ย
อ่าโอเค
ว่าดีแจ๋วพอๆกันเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างสองตัวนี้ครับ จะเป็นยังไง
อันนี้คือให้ผมถือแล้ววิ่งใช่ไหม
<laughs>
แล้วดูว่าระบบการสั่นมันเป็นยังไงใช่ปะ
โอเคครับ
ได้ครับ
หลายคนถามมานะครับว่าไอตัวที่ผมใช้หนีบกับหมวกคืออะไรนะจริงๆที่ผมใช้ก่อนหน้านี้จะเป็นแบรนด์อื่นนะครับ แต่ตอนนี้ DJI ทำมาแล้วนะครับ ไม่แพงด้วยประมาณแบบหกร้อยหรือแปดร้อยนี่แหละไม่แน่ใจก็จะหนีบตรงคางได้เลยนะครับ แต่ต้องเป็นแบบหมวกแบบว่าคางแบบมอเตอร์ครอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับถึงจะหนีบได้ ครับอ่ะ ลองดูเดี๋ยวจะลงสนามกันแล้วครับ
ในส่วนของโหมดกลางคืนนะครับของทาง DJI Osmo Action ห้า Pro เนี่ยเขาจะมีโหมดใหม่เข้ามาเรียกว่าโหมด Super Night นะครับระบบประมวลผลนะครับช่วยให้ภาพตอนกลางคืนเนี่ยมีความสว่างและคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ตัว Resolution เนี่ยจะถูกลดลงไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ส่วนของทาง GoPro Hero Black สิบสาม นะครับไม่ได้มีโหมดช่วยพิเศษในการถ่ายกลางคืนเพียงใด
จากการใช้งานจริงนะครับ ภาพของกล้องทั้งสองตัวใช้ในสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าเป็นการขับโกคาร์ทคู่กันครับ ถ้าจะให้เทียบจริงๆ ภาพของทาง DJI Osmo Action ห้า จะมีความสว่างที่มากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของการสั่นทั้งคู่ทำออกมาได้ดีฮะเพราะว่าโกคาร์ทจะมีแรงสั่นที่มาจากพื้น แล้วก็จากหมวกกันน็อกด้วยครับ
ส่วนเรื่องการสั่นถ้าเกิดว่าเรามาดูลึกจริงๆ โดยการ freeze ภาพแบบนี้นะครับ ภาพของทาง DJI จะมีความชัดกว่านะครับ เนื่องด้วยจากตัวช่วยของระบบกันสั่นครับ
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Dynamic Range นะครับ ด้วยความที่ DJI Action ห้า Pro เนี่ยมีการอัปเดตเซ็นเซอร์ใหม่ทำให้เขามี Dynamic Range ที่มากกว่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะฮะ ก็ part นี้จะเป็นการทดสอบ Dynamic Range นะครับ นี่ฮะด้านหลังของเรา พระอาทิตย์นะครับ มาดูว่าระหว่างกล้องสองตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่เท่าที่สังเกตนะ อันนี้คือพระอาทิตย์แบบตอนแบบ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงนะครับ แต่ก็คงจริงๆ คงไม่มีใครแบบถ่ายย้อนขนาดนี้เนาะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แสงก็จากที่เห็นตอนนี้คือ Action ห้า Pro รู้สึกว่าในจอเนี่ยน่าจะสว่างกว่า ปกติ GoPro จะชอบค้างถ่ายถ่ายไปนี่ผมเอามาลองใช้ สองสาม วัน แล้วก็ปัญหาที่เขาบอกว่ามันค้างอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ แล้วผมต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดเขาเรียกว่าโหมดรักษาระดับละกัน บางคนชอบไปทำ activity ที่แบบลุยๆ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเออระดับภาพมันจะได้หรือเปล่านะครับ ของ DJI นะครับเขาจะเรียกว่า Horizon Balancing นะครับ ส่วนทาง GoPro เขาจะเรียกว่า Horizon Leveling นะ เออทั้งสองตัวเนี่ยต้องปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก่อนนะครับ ถึงจะใช้แบบประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่นะครับ เริ่มต้นเลยแล้วกันจริงๆของทาง GoPro เนี่ย ตรงนี้บอกเลยว่าเด่นกว่านะครับ เพราะว่ามันสามารถหมุนไม้เราได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ส่วนทาง DJI เนี่ยหมุนได้แค่ สี่สิบห้า องศาเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ นี่ หมุนตืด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 อ่ะของ DJI นี่พลิกไปแล้วนะครับ ส่วน GoPro นี่คือยังหมุนได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่อย่างที่ผมบอกทั้ง สอง ตัวต้องปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทางทาง GoPro เนี่ยภาพจะแคบกว่าด้วย เออ ก็ลองไปพิจารณากันดูเองว่า <laughs> เราได้ใช้ถึงขนาดนั้นไหมนะครับ ว่าเอ้ยเราจำเป็นต้องไปหมุนไม้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาหรือเปล่านะครับ ขอสรุปเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะแยกเป็นระหว่าง DJI กับทาง GoPro Hero สิบสาม แล้วกันนะครับ ว่าเออสองตัวนี้มีมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงบ้างนะครับ จากพวกสเปคคร่าวๆแล้วกันที่คิดว่าควรรู้นะ อาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมาก ก็คืออยากให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจนะครับ เรื่องของขนาดภายนอกนะครับ ทาง DJI Action ห้า Pro นะครับ มีความขนาดที่จะกระทัดรัดมากกว่าตัว GoPro Hero สิบสาม Black นะฮะ เพราะว่าจริงๆตัว GoPro เนี่ยเขามีการเพิ่ม Heat Sink มาเพื่อที่จะแก้ในเรื่องของความร้อน หรือว่าการใช้ไฟแล้วค้างในเรื่องในเรื่องของตัวเก่าๆนะฮะ ก็จากที่ได้ลองใช้มาเนี่ยตัวผมเองก็ยังไม่ได้เจอเรื่องประสบปัญหาในเรื่องของการค้างนะครับ ก็สำหรับผมก็ค่อนข้างไว้ใจในการทำงานได้ แต่ก็ต้องเอาไปลองใช้งานที่นานมากกว่านี้นะครับ แต่สำหรับตัว Action ห้า Pro เนี่ยก็ยังไม่เจอการค้างเช่นเดียวกันครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมากนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ Battery Life นะครับ
กล้องทั้ง สอง ตัวมีการอัปเกรดแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ GoPro Hero สิบสาม Black เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ส่วนทาง DJI Action Osmo ห้า Pro จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ ถ้าอิงจากทาง Spec Sheet นะครับ ทาง GoPro เขาบอกว่าสามารถใช้ได้ถึง สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ แต่ทาง DJI เขามีการอัปเกรดชิปประมวลผลใหม่ทำให้การใช้งานเนี่ยประหยัดได้มากยิ่งขึ้นอีกถึง สี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว
สรุปแล้วสั้นๆนะครับ แบบว่าผมคิดว่าจริงๆ เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพไปแล้วว่าเออภาพจากทางไหนที่รู้สึกออกมาทำได้ดีแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่จะต้องจ่ายไปมากกว่านะครับ ทาง GoPro Hero สิบสาม Black อ่ะเขาการอัปเกรดครั้งนี้ของเขาไม่ได้อัปเกรดที่แบบว่าทำให้มันมีนัยยะสำคัญนะฮะเขาอัปเกรดให้พวก Heat Sink นะฮะแล้วก็ body แน่นอนแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีการเอาพวกโหมด จี พี เอส เนี่ยใส่กลับมา แล้วนอกนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างกับตัวที่แล้วเลย ดังนั้นทำให้เขาเรียกว่าฟีเจอร์ต่างๆของเจ้า GoPro Hero สิบสาม Black เนี่ยสำหรับในปีนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็ใครคิดว่าตัวไหน เหมาะกับตัวเองมากกว่าก็ไปทางนั้นแล้วกันนะครับผมใครอาจบางคนอาจจะมีเขาเรียกว่าชุดการใช้งานอ่า ecosystem ของทาง GoPro อยู่แล้ว อันนั้นก็อาจจะ โอเคนะครับสำหรับใครที่มีทาง ecosystem ของทาง DJI อยู่แล้ว ก็ไปทางนั้น อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็ยังไงก็จบการรีวิวเปรียบเทียบกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเคคิดยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ